สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ช่อง Goodness by Bee นะคะ วันนี้เราก็อยู่ที่วินัยฟาร์มเหมือนเดิมนะคะ ที่บ้านของเราเอง ก็กะว่าจะไม่ไลฟ์สดแล้วนะคะ เพราะฝนตก ตกไม่หยุดเลย เมื่อกี้ก็รีดนม รีดนมไปไล่แม่โคเข้ามาในคอกนะคะ เพราะว่าปล่อยออกไปนะคะ ปล่อยออกไปเล็มหญ้าอ่อนนะคะ ตอนนี้ก็มาหลบฝนอยู่ ไล่แม่โคเข้าไปรีดนมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลยกะว่าจะให้เพื่อนๆนะคะ พาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศในฟาร์ม ฝนตกนะคะ ไม่หยุดสักที กะว่าจะไลฟ์ก็ไม่ได้ไลฟ์สักทีนะคะ ดูน้องหมาบางแก้วของเราก็นอนขดอยู่ตรงนี้นะคะ หนาวนะคะ นอนขดอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปพา FC ไปรีดนมแล้ว รีดเสร็จแล้วแหละ แต่ว่าจะพาไปดูคอก นี่ค่ะ ใกล้เสร็จแล้ว ถ้าเพื่อนๆเข้ามาแล้วก็กด Subscribe ช่อง Goodness by Bee ได้นะคะ เราจะได้เจอกันบ่อยๆ ถ้าฝนตก ฟังเสียงฝนนะคะ อยากจะบอกว่าในคอกแม่โคสะอาดมาก เพราะว่าฝนตกล้างขี้วัวลงไปหมดเลยนะคะ เราจะพาเดินไปในคอกนะคะ กางร่มก่อน เนี่ยค่ะเพื่อนๆ รอบๆ ฝนตกนะคะ <laughs> กะว่าสิบ่ไลฟ์แล้ว แต่ว่าอยากให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศตอนฝนตกแบบนี้นะคะ เลยพามาเบิ่ง เนี่ยค่ะ โล่งเลย แม่โคออกไป เดินลงไปข้างล่างอะค่ะ ตรงนี้ไม่มีขี้โคเลยนะคะ เพราะว่ามันสะอาดมากๆเลย ตรงนี้เป็นปูนซีเมนต์นะ แต่ว่าฝนน่ะล้างสะอาดมากเลยนะคะเนี่ย แม่โคเดินลงไปทุ่งแล้วนะคะ ตรงนู้น ตัวที่รีดนมเสร็จ เนี่ยค่ะ ฝนตกทั้งวันเลยเพื่อนๆ อากาศหนาวเย็นนะคะ อยู่ที่อีสานวันนี้
This person said that Thailand make the map by itself.
เอ๊ะมีเสียงอะไรโผล่ขึ้นมา
Create the map.
นะเพื่อนๆ
It's the people that create the map. What should I say?
เดี๋ยวเราหยุดไว้ก่อน
Thailand make the map by ourselves. How?